ชัยชนะของเราไม่ได้อยู่ที่เวที แต่อยู่ที่การร่วมแรงร่วมใจ
ว่าเห็นแน่นมันชัดโนดร้อยอาคาดพอหนุ่ย
สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนสอนในไทยกลับมาแล้วนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องความลงตัวของการเรียนรู้ระหว่างหนูกับแม่ค่ะ คุณแม่เป็นประธานกลุ่มแม่บ้านหมู่ที่1บ้านเราค่ะ ตอนนั้นหนูกำลังเรียนอยู่ม.3 ต้องการเก็บผลงานเกี่ยวกับศิลปะพอดีเลย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันของชุมชนที่ต้องการมีส่วนร่วม หนูรู้สึกว่านี่แหละโอกาสของเรา พอดีว่าคุณแม่ต้องแข่งขันกิจกรรมต่างๆในชุมชน อย่างเช่นการทำอาหารค่ะ แล้วอาหารเหล่านั้นก็ต้องมีส่วนประกอบเป็นผลไม้ที่แกะสลักอย่างสวยงาม มีพวกบายศรีพวงมาลัย ตรงจุดเลยค่ะ มันตรงกับความต้องการของหนูพอดีเป๊ะเลย เราสองคนแม่ลูกเลยได้มาช่วยกันทำงานประสานความร่วมมือกัน ไม่ใช่แค่เราสองคนนะคะ ทุกคนในชุมชนก็เข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลย จนกระทั่งเราสามารถนำกิจกรรมเข้าแข่งขัน และชนะได้ที่1ได้หลายครั้งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และบ่อยครั้งมากในระดับจังหวัด งานเดือน10 งานประจำปีของนครศรีธรรมราชเลยค่ะ นี่แหละค่ะ คือความลงตัวในการเรียนรู้ร่วมกันที่สุดยอด มันสอนให้รู้ว่าเมื่อเราทำงานร่วมกันด้วยใจ และใช้สิ่งที่แต่ละคนมีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผลลัพธ์ที่ได้มันจะยิ่งใหญ่กว่าแค่ตัวเราค่ะ นี่แหละค่ะ สอนในไถที่สอนให้รู้ถึงพลังของความร่วมมือ และความภาคภูมิใจในชุมชนของเราค่ะ แล้วคราวหน้าสอนในไถจะมีอะไรมาแบ่งปันอีก ติดตามกันด้วยนะคะ
ไอ้ย่าพอใครนี้เก่งขาด